สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิไลลักษณ์ ทรัพย์ทองนะคะ วันนี้จะมาสอนบทที่หนึ่งถึงบทที่สามค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ การบริหารการผลิตและการปฏิบัติการค่ะ ความหมายของการผลิตนะคะ การผลิตหมายถึงการนำปัจจัยการผลิตชนิดต่างๆ เข้าสู่กระบวนการการผลิตเพื่อ ผลิตเป็นผลผลิตก็คือ output นะคะ ออกมา โดยปัจจัยการผลิตหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่ผู้ผลิตนำมาใช้ในกระบวนการผลิตในทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ ปัจจัยการผลิตแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ ก็คือที่ดิน แรงงาน ทุน ผู้ประกอบการค่ะ ส่วนผลผลิตที่ได้แก่นะคะ สินค้าหรือบริการทุกชนิดที่มาจากกระบวนการผลิตค่ะ โดยสินค้าเป็นผลผลิตที่สามารถจับต้องได้นะคะ เช่น รถยนต์ ตู้เย็น แล้วก็เสื้อผ้าค่ะ ส่วนกระบวนการผลิตที่สามารถจับต้องได้นะคะ เช่น การตัดผม การขนส่ง การเก็บรักษาค่ะ ซึ่งจะได้เห็นว่าการผลิตไม่ได้มีเพียงเฉพาะกระบวนการที่ก่อให้เกิดการผลิตที่สามารถที่เป็นสินค้าจับต้องได้นะคะ แต่ยังหมายถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่ก่อให้เกิดการผลิตในรูปแบบรอบกายค่ะ บทที่สองนะคะ การพยากรณ์ค่ะ ความหมายของการพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์หมายถึงการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งการพยากรณ์เป็นกิจกรรมที่ทำให้ความสำคัญต่อการตัดสินใจวางแผนธุรกิจค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และมีความจำเป็นสำหรับการวางแผนกลยุทธ์ในระยะยาวค่ะ ผลลัพธ์ของการพยากรณ์นะคะ จะนำมาใช้ประโยชน์ต่อกิจกรรมทางธุรกิจที่หลากหลาย เช่น การวางแผนเครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ การวางแผนแรงงาน การเลือกทำเลที่ตั้ง เป็นต้นค่ะ การพยากรณ์นะคะ หนึ่ง วิธีการหาพยากรณ์ค่าแบบตรงตัว เป็นวิธีพยากรณ์อย่างง่ายนะคะ โดยมีหลักการว่าความต้องการในอนาคตจะเท่ากับความต้องการที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันค่ะ เช่น ถ้าเดือนนี้เป็นเดือนมีนานะคะ ขายเครื่องซักผ้าได้ สี่ร้อย ดังนั้นเดือนเมษาจะพยากรณ์ว่าขายเดือนขายเครื่องซักผ้าได้ สี่ร้อย เครื่องค่ะ สองนะคะ วิธีการหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะคะ เป็นการหาค่าเฉลี่ยจากข้อมูลในอดีต เพื่อพยากรณ์ในอนาคตค่ะ โดยต้องมีชุดข้อมูลอย่างน้อย สาม ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นนะคะ เช่นการพยากรณ์หาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สาม เดือนค่ะ จะใช้ชุดข้อมูล สาม ช่วงก่อนหน้านะคะ ที่เป็นปัจจุบันที่สุดค่ะ ถ้าพยากรณ์ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้า เดือน ก็จะใช้ชุดข้อมูล ห้า ช่วงก่อนหน้านะคะ เป็นข้อมูลปัจจุบันค่ะ ซึ่งสามารถคำนวณได้ สอง วิธีค่ะ ก็คือการหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่อย่างง่าย และการหาค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักค่ะ วิธีการหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่อย่างง่ายนะคะ เป็นวิธีการพยากรณ์โดยการหาค่าเฉลี่ยข้อมูลจากชุดก่อนหน้าค่ะ โดยให้ค่าน้ำหนักนะคะ แต่ละช่วงมีคำนวณต่อไปนี้ค่ะ นี่นะคะในตารางนะคะ จะแสดงเดือนยอดขายและค่าพยากรณ์ค่ะ อันนี้นะคะ ในในโจทย์นะคะ ก็คือเดือนกรกฎาค่ะ ยอดขายจริง สองร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ค่าพยากรณ์ที่เว้นว่างให้นะคะ ก็คือเราจะคำนวณ สาม เดือนก่อนหน้านะคะ ก็คือก่อนเดือนกรกฎาคมสามเดือนนะคะ ก็จะมีมิถุนาพฤษภา แล้วก็เมษานะคะ ยอดขายจริงมิถุนายนนะคะ ก็คือ สี่ร้อยสิบห้า นะคะ แล้วก็บวกนะคะ ยอดขายเดือนพฤษภานะคะนะคะ แล้วก็บวกยอดขายเดือนเมษาคือ สามร้อย นะคะ แล้วก็เอาทั้งหมดมาหาร สาม ค่ะ ก็ได้เท่ากับค่าพยากรณ์นะคะ สามร้อยหกสิบห้าจุดสามสาม ค่ะ ก็เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วิธีการหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนักค่ะ เป็นพยากรณ์หาค่าเฉลี่ยจากชุดข้อมูลก่อนหน้านะคะ โดยการให้น้ำหนักของข้อมูลแต่ละช่วงที่ต่างกัน โดยค่าถ่วงน้ำหนักของข้อมูลต้องรวมกันเท่ากับหนึ่งเสมอค่ะ และหากไม่ได้ตรงที่กำหนดค่าน้ำหนักนะคะ ใช้ข้อมูลใดผู้พยากรณ์จะต้องทำการเรียบเรียงการถ่วงน้ำหนักจากมากไปน้อยเสมอค่ะ ภายใต้สมมุติว่าถ้าข้อมูลชุดล่าสุดเป็นข้อมูลที่มีความเป็นปัจจุบันที่สุดนะคะ จึงควรให้ความสำคัญและก็ให้ค่าน้ำหนักมากที่สุดมากที่สุดค่ะ โดยหลักเกณฑ์ในการหาให้ข้อมูลนะคะ ก็แต่ละช่วงก่อนหน้านี้ก็คือ สามจุดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งค่ะ ค่ะ วิธีการพยากรณ์ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนักนะคะ ค่าค่าพยากรณ์ในเดือนเมษาจะคำนวณจำนวนค่าเฉลี่ยผลคูณระหว่างน้ำหนักกับข้อมูลจริงที่เกิดขึ้น สาม เดือนค่ะ ประกอบด้วยเดือนมกรามีค่าถ่วงน้ำหนักเท่ากับ หนึ่ง นะคะ แล้วก็เดือนกุมภามีค่าถ่วงน้ำหนักเท่ากับ สอง ค่ะ และเดือนมีนามีค่าถ่วงน้ำหนักเท่ากับ สาม ค่ะ ซึ่งค่าพยากรณ์ที่ได้นะคะก็คือ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ค่ะ ก็คือค่าพยากรณ์เดือนเมษาค่ะ วิธีการปรับเรียบแบบ Exponential นะคะ เป็นการพยากรณ์จากค่าคงที่ปรับเรียบนะคะ A ที่กำหนดให้มีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ถ้ากำหนดให้ค่า A ให้สูงหรือใกล้หนึ่งนะคะ แสดงว่าค่าน้ำหนักข้อมูลกับข้อมูลเป็นจริงเป็นหลักนะคะ และถ้ากำหนดให้ A ต่ำหรือเข้าใกล้หนึ่งนะคะ แสดงว่าน้ำหนักกับข้อมูลเป็นพยากรณ์เป็นหลักค่ะ นี่ค่ะก็คือสูตรการคำนวณวิธีแบบ Exponential ค่ะ สูตรนะคะ เอฟ ที บวกหนึ่งเท่ากับ เอฟ ที บวก A วงเล็บ เอ ที ลบ เอฟ ที วงเล็บนะคะ โดยที่ เอฟ ที บวกหนึ่งคือค่าพยากรณ์ในรอบถัดไป เอฟ ที นะคะ ก็คือค่าพยากรณ์ในรอบปัจจุบันนะคะ เอ ที คือข้อมูลจริงในช่วงเวลาปัจจุบันค่ะ
ค่ะ สูตรสมการพยากรณ์นะคะ ก็คือ y เท่ากับ a บวก bx ค่ะ โดยที่ y นะคะ คือค่าพยากรณ์ตัวแปรตาม a คือจุดตัดบนแกน x ค่ะ b คือค่าความชันของเส้นถดถอย x คือค่าตัวแปรต้นนะคะ สูตรการหาค่า a และ b นะคะ มีสูตรคำนวณดังนี้ค่ะ b เท่ากับ sum x y ลบ sum x sum y หารด้วย sum x ยกกำลังสองลบ nx ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ a นะคะ หาได้จากสูตรนี้ค่ะ a เท่ากับ y bar ลบ bx bar ค่ะ โดยที่ x bar คือค่าเฉลี่ยของตัวแปรต้นนะคะ y bar คือค่าเฉลี่ยของตัวแปรตามค่ะ n คือจำนวนของข้อมูลนะคะ ค่ะ โจทย์ตัวอย่างข้อนี้นะคะ บริษัทจำหน่ายรถจักรยานยนต์ในภาคใต้แห่งหนึ่ง ได้เก็บรวบรวมข้อมูลยอดขายรถจักรยานยนต์เปรียบเทียบกับราคาเฉลี่ยของยางพารา ระหว่าง พศสองห้าห้าห้า ถึง สองห้าหกศูนย์ ได้ข้อมูลดังตารางด้านล่างนะคะ นี่นะคะคือตารางแสดงยอดขายรถจักรยานยนต์ค่ะ ราคายางพารานะคะก็คือ x ค่ะเป็นตัวแปรต้น ยอดขายนะคะก็คือ y ค่ะเป็นตัวแปรตามค่ะ ยอดขายจะแปรผันตามราคานะคะ จากข้อมูลข้างต้นให้หาว่าถ้ายางพาราราคา สามสิบสามจุดห้าสิบ บาทนะคะ จะขายรถจักรยานยนต์ได้กี่คันคะ นี่นะคะเราก็เอาตารางจากตารางเมื่อกี้นะคะมาใส่ค่ะ เรามี x นะคะแล้วก็มี y นะคะ แต่เรายังไม่มี x ยกกำลังสองกับ xy ค่ะ x ยกกำลังสองนะคะ หาได้จาก x ค่ะ x ก็คือ เก้า เก้าจุดสาม นะคะ เอามาคูณกันสองครั้งค่ะ ก็จะได้เท่ากับนี่นะคะ แปดสิบหกจุดเก้าสี่เก้า นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจะนำมาคูณกันสองครั้งนะคะ แล้วกับตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วค่า x y นะคะ หาได้จากนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ มาคูณกับตัวนี้ค่ะ เอามาคูณกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ก็ต้องมาคูณกับตัวนี้ค่ะ และค่ากับตัวนี้นะคะ เราจะนำมาคูณกันนะคะ นี่ก็คือค่าของมันค่ะ แล้วเราก็จะมาหาผลรวมนะคะ ผลรวมของช่องนี้นะคะ คือช่อง A ก็เอาทั้งหมดนี่นะคะ มาบวกกันก็จะเท่ากับนี่ค่ะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองหก ค่ะ ช่องผลรวมของ y นะคะ ก็เอามาบวกกัน เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยค่ะ แล้วก็ช่อง x กำลังสองนะ ผลรวมนะคะ ค่ะ แล้วค่า แล้วค่า x bar นี้นะคะ มาจากผลรวมนี้ค่ะ สอง สอง เจ็ดจุดสองหกค่ะ มาหารด้วย n นะคะ n คือจำนวนข้อมูลค่ะจำนวนข้อมูลของเราของเราก็เป็นหกนะคะ มาหารหกนี่ค่ะ เราก็จะได้จำนวนนี้มาค่ะ สามสิบเจ็ดจุดแปดแปด นะคะ Y bar ก็เหมือนกันค่ะ นำตัวนี้นะคะ มาหารด้วยจำนวนข้อมูลค่ะ ก็คือ n นะคะ n ก็คือหกมาหารหกก็จะได้ สามพันสามสิบสามจุดสามสาม ค่ะ แล้วเราก็จะมาคำนวณหาค่า b กันค่ะ จากสูตรด้านบนนะคะ ก็คือสูตรนี้ เราจะมาหาค่า b จากสูตรนี้กันค่ะ นี่นะคะก็คือสูตรหาค่า b ของเราค่ะ sum x y นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ sum x y นะคะ ลบด้วย n ค่ะ n ก็คือหกนะคะ ลบหกนี่ค่ะ แล้วก็ x bar นะคะ x bar ของเราก็คือ สามสิบเจ็ดจุดแปดแปด ค่ะ คูณด้วย y bar ค่ะ y bar ก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาหารด้วย sum x ยกกำลังสองค่ะ x เนี่ยนะคะ เราก็จะมาลบค่ะ ลบด้วย n นะคะ n ก็คือหกค่ะ คูณด้วยสามสิบเจ็ดจุดแปดแปดทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ นี่นะคะ นี่คือตัวนี้ นี่ค่ะ เราจะทำจากวงเล็บมาก่อนนะคะ เอามาคูณกันค่ะ แล้วก็เราก็จะมาคูณนี้นะคะ คูณหกและลบด้วยนี่นะคะ แปดแสนสองหมื่นสามร้อยเก้าจุดสองศูนย์ค่ะ ก็จะได้ค่านี้นะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะทำในวงเล็บข้างหลังก่อนค่ะ สาม สามสิบเจ็ดจุดแปดแปดคูณสองนะคะ แล้วก็มาคูณหกค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาลบนี่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดเจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าศูนย์ค่ะ แล้วเราก็จะได้ค่าของตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เอาทั้งหมดนี้มาลบมาหารกันค่ะ มาหารกันเราก็จะได้คำตอบคือตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหาค่า a กันนะคะ นี่ค่ะ สูตรค่า a ก็คือตรงนี้นะคะ y bar ลบ b x bar นะคะ Y bar ของเรานะคะ ก็คือ สามพันสามสิบสามจุดสามสาม ค่ะ นี่นะคะ y bar ของเรา ลบด้วย b x bar ค่ะ b นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ค่า b ที่เราหาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ x bar ของเรานะคะ ก็คือนี่ เราจะนำอันนี้มาคูณกันก่อนค่ะ แล้วเราก็จะค่อยมาลบกับตรงนี้นะคะ คำตอบก็คือนี่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำสร้างสมการพยากรณ์นะคะ โดยสูตรมันค่ะ y เท่ากับ a บวก bx ค่ะ y ของเรานะคะ เท่ากับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดห้าเจ็ด ค่ะ บวกด้วย สิบสองจุดแปดห้า ค่ะ ซึ่งสมการพยากรณ์นี้สามารถนำไปใช้พยากรณ์ยอดขายรถจักรยานยนต์ได้เมื่อราคายางพาราเปลี่ยนไปได้ เช่น ถ้าราคายางพาราในปี สองห้าหกหนึ่ง มีราคาเท่ากับ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ ก็คือ x นะคะ จะขายรถจักรยานยนต์ได้เท่ากับ นี่นะคะ ก็คือ นี่จะมีสูตรของมัน นี่ก็คือ ค่าของ a บวก b เนี่ยค่ะ เราก็จะมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นค่ะ ยอดขายก็ประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันนะคะ นี่ก็คือยอดขายที่เราต้องหาค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โจทย์ข้อนี้นะคะ ข้อมูลยอดขายคอมพิวเตอร์กำหนดเป็นล้านบาทค่ะ ระยะเวลา หก ปี ที่ให้มาดังตารางให้พยากรณ์ยอดขายคอมพิวเตอร์ของปีที่ เจ็ด โดยวิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนักนะคะ โดยกำหนดให้ค่าน้ำหนักเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ
ค่ะ เราก็มาหาปีที่เจ็ดกันเลยนะคะ โดยเรียงค่าถ่วงน้ำหนักจากมากไปน้อยค่ะ แล้วก็จับคูณตามตัวเลยนะคะ โดยปีล่าสุดมีค่ามากสุดค่ะ แล้วก็คูณถอยหลังเรียงปีไปเลยนะคะ เช่นข้อที่ห้าค่ะ ปีที่ห้ายอดขาย เก้าสิบ ล้านค่ะ เอฟ ที ห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะคะ คูณด้วย หกสิบสี่ ค่ะ หกสิบสี่ ก็คือ ยอดขายของปีที่สี่นะคะ แล้วเราก็จะคูณถอยหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ บวก ศูนย์จุดสาม ค่ะ คูณด้วย ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ นะคะ ก็คือยอดขายของปีที่สามนะคะ บวกด้วย ศูนย์จุดสอง ค่ะ คูณด้วย ห้าสิบ บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วย สามสิบ ค่ะ ค่าพยากรณ์ยอดขายปีที่ห้านะคะ ก็ได้เท่ากับ ห้า สี่สิบสี่จุดหก ค่ะ เราก็มาหาข้อที่เจ็ดกันเลยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ศูนย์จุดสี่ คูณด้วย หกสิบ บวก ศูนย์จุดสาม คูณด้วย เก้าสิบ บวกด้วย ศูนย์จุดสอง คูณด้วย หกสิบสี่ ค่ะ บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วย ยี่สิบ ค่ะ ผลรวมทั้งหมดมารวมกันนะคะ ก็ได้ หกสิบห้าจุดแปด ค่ะ ค่าพยากรณ์ยอดขายปีที่เจ็ดนะคะ แบบถ่วงน้ำหนักเราก็จะได้ หกสิบห้าจุดแปด ค่ะ
ค่ะ แล้วก็บทที่สามนะคะ ประเภทของการผลิตค่ะ
จุดคุ้มทุนคือจุดณระดับการดำเนินงานที่ก่อให้เกิดรายได้รวมเท่ากับต้นทุนรวมที่จะไม่ได้กำไรหรือไม่ขาดทุนนะคะ สูตรจุดคุ้มทุนนะคะ เท่ากับ เอฟ ซี คือต้นทุนคงที่ค่ะ หารด้วยราคาขายต่อหน่วย ลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ บริษัท เอ ผลิตยางลบก้อนละ สิบสอง บาท ต้นทุนคงที่ สิบห้า ล้านบาท ต้นทุนผันแปรหน่วยละ สอง บาทนะคะ จากสูตรนะคะ จุดคุ้มทุนเท่ากับต้นทุนคงที่ ต้นทุนคงที่คือ สิบห้า ล้านบาท หารด้วยราคาขายนะคะ ก็คือ สิบสอง บาท ลบด้วยต้นทุนผันแปรคือ สอง บาทนะคะ สิบสอง ลบ สอง เท่ากับ สิบ นะคะ สิบห้า ล้านหาร สิบ เท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสน ก้อนนะคะ หมายความว่าบริษัทต้องการขายให้ได้ หนึ่งล้านห้าแสน ก้อน จะไม่ได้ขาดทุนหรือจะไม่ได้กำไรนะคะ หรือถ้าขายได้มากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน ก้อนขึ้นไปจะได้กำไรค่ะ ซึ่งบางกิจการอาจจะเพิ่มกำไรโดยการลดต้นทุนการผลิตเป็นอีกหนึ่งทางหนึ่งที่ทำให้กิจการเพิ่มขึ้น เช่นโจทย์ข้อนี้นะคะ การหากำไรค่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ากิจการขายปากกาได้ สาม ล้านเล่ม ในราคาเล่มละ หนึ่ง สิบ บาท มีต้นทุนคงที่ ยี่สิบ ล้านบาท ต้นทุนผันแปร สอง บาท จากสูตรนะคะ กำไรเท่ากับราคาขายลบต้นทุน ราคาขายเท่ากับยอดขายนะคะ คูณด้วยราคาขายต่อหน่วย จากโจทย์นะคะ ราคาขายเท่ากับยอดขาย ยอดขายคือ สาม ล้าน ราคาขายคือ สิบ ค่ะ สามล้านคูณ สิบ เท่ากับ สามสิบ ล้าน ต้นทุนรวมเท่ากับต้นทุนคงที่บวกยอดขายนะคะ แล้วก็คูณด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยค่ะ ต้นทุนคงที่นะคะก็คือ ยี่สิบ ล้าน ยอดขายนะคะคือ สาม ล้าน คูณด้วยต้นทุนผันแปรคือ สอง บาทนะคะ ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบหก ล้าน การหากำไรนะคะ กำไรเท่ากับราคาขายลบต้นทุนรวมค่ะ และกำไรนะคะก็คือ สามสิบ ล้าน ลบด้วยต้นทุนรวมก็คือ ยี่สิบหก ล้านนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ ล้านบาทนะคะ กำไรโจทย์ข้อนี้ก็ได้เท่ากับ สี่ ล้านบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นความน่าเชื่อถือค่ะ ความน่าเชื่อถือคือความเป็นไปได้ที่สินค้าหรือส่วนต่างๆของสินค้าที่ทำหน้าที่ออกแบบไว้ได้เหมาะสมในระยะเวลาหนึ่งภายใต้สภาวะการใช้งานได้ปกตินะคะ สูตรความน่าเชื่อถือหาได้จาก สาม สูตรดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ ความน่าเชื่อถือส่วนที่หนึ่งคูณความน่าเชื่อถือส่วนที่สอง สอง ความน่าเชื่อถือสินค้าเท่ากับ หนึ่ง ลบความน่าเชื่อถือสินค้านั้น สาม ต้นทุนความเสียหายของสินค้าเท่ากับต้นทุนคูณความเสียหายของสินค้านะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ สมมุติว่าสินค้าใหม่มีส่วนประกอบ A และ B ซึ่งทำงานตามลำดับดังรูปนี้เลยนะคะ ชิ้นส่วน A มีความน่าเชื่อถือที่วัดได้ ศูนย์จุดเก้าสอง ชิ้นส่วน B มีความน่าเชื่อถือที่วัดได้ ศูนย์จุดเก้าห้า มีต้นทุนเสียหาย หนึ่งพัน บาท ผู้ผลิตสินค้าต้องการทราบถึงต้นทุนค่าเสียหายในกรณีสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะคะ หาได้จากสูตรด้านบนเลยนะคะ สาม สูตร ความน่าเชื่อถือนะคะ ความน่าเชื่อถือ A และ B เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสอง คูณ ศูนย์จุดเก้าห้า เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่ นะคะ แล้วก็ความเสียหายจากสินค้านะคะ เท่ากับ หนึ่ง ลบความน่าเชื่อถือสินค้านั้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก นะคะ ความเสียหายจากสินค้าก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก นะคะ กรณีสินค้าเสียหายมีต้นทุน หนึ่งพัน ดังนั้นต้นทุนสินค้าเสียหายนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก ดังนั้นต้นทุนสินค้าที่เสียหายนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ ขอจบการสอนบทที่สามเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ